เอาทางตันนะดิทางตันนะดิตายอะดิอุ้ยตัดเอาสามสองก่อนทามเชื่อกู เชื่อกูสามสองก่อนเอาสามสองเอาสามสอง ไอ้ทามยิงสามสองดิยิงกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเคนะเรา
ไอ้เหี้ยพวกสามสองเด็กยิงกู
สามสองเราสามสอง สามสองสามสอง
ไอ้กูเหลือยางเดียวเองไอ้เหี้ยเอาสามสองก่อนดีโอ้ยแย่แล้วแย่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 
หืม
แย่แย่แย่กูตาย
อะไรอ่ะมามา
ไอ้เหี้ย เหนื่อยวะ มันดีแม่งกูยิงกูแตกไปห้าคันเลยกูได้ยิงคันเดียวกูวะ
<laughs>
ไม่ได้คันดินับเป็นยางด้วยยิงใครไม่ยางแตกไปยางหนึ่ง
เอ้ยหนีไปไหนอะรถแพงอ่ะ
ห้องใต้หลังคาชอบอยากมีอยากมีลูกสักสี่คน
อะไรนะ
ในชีวิตจริงนะอยากมีลูกสักสี่คน
โอ้ย
โอ้แสดงโอ้ยแสดงว่าเลี้ยงคนหนึ่งก็เหนื่อยแล้วสินะ
น้องน้องอะไรนะ
โอ้โหได้แค่นี้เหรอเนี่ยโอ้โหรถแรง
น้องเลดจูเนียร์
แหมเลย
ไหนดูดิไหนไหนดูดิไหนดูดิ โอ้ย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  เอ้ยใครยิงเนี่ยเอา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 ลุมเอาเอาลุมปะเนี่ยลุมปะเนี่ย ไม่รู้แหละร้องลุมไปก่อน
จานโซลินเขาเปิดวันไหนอ่ะ เอ๊ะเจ๊
มาดิ
ผมพร้อมจะไปเรียน
มันยิงคนตกรถแล้วแล้วมันระเบิดเลยเลยนะนะ
พิกัด
ไม่มันต้องยิงครบสี่ร้อยถึงจะถึงจะได้ยิงคนไม่ได้
พร้อมไปเรียนเต็มพิกัดอาจารย์
แตกวะน่ะโอ้โหยิงใครไม่แตกเลยวะ โอ้โหแล้วหันให้เขายิงง่ายๆด้วยประเด็น แอร์เข้าครับแอร์เข้าในครับ
อืม ทำดิสนี่แหละ ทำไปเรื่อยอะ
ใครซ่อมรถอะโดนนะรถโดนนะ
เงินเขา
อะไรอะ
อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน โอ้ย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 
ใช่ ยังขำจานจานไม่หายเลยเนี่ย
เอามันจานเอามันจานเอามัน จานยิงไปสวยจานยิงไปสวยสวยสวย
จานก็ใจร้อนซะด้วย
สวยสวย สวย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  เฮ้ยเนียนเนียนเนียน อย่าล้อไหนไม่แตกเดี๋ยวล้อนี่แตกหมดแล้วนี่ว่า โอ้อะไรวะ
ตอนนั้นอยู่ช่วงมไหนเองเนี่ย
โอ้ยมันแล้วแวะทางนี้ได้ไงเนี่ยเอ้ย
มหนึ่งอ่ะเออตอนมหนึ่งเริ่มเล่น
เอ้ยอย่าแวะ อย่าแวะดิโอ้ แวะไปทางนี้ทำไมเนี่ยยิงกันอยู่ไม่ใช่เบอร์ ไง
<laughs> เออ
เว้ยก็ใครยิงทางไว้
ตามหรือเปล่า
ไม่หรอก
ว่าเป็นไงล่ะ
มันยิงคนได้ไหมสรุปเนี่ย
ไม่ได้ มันได้ยิงคนแล้วให้เบอร์เนาะ
อืมยิงคนแล้วสตันแต่ไม่ต้องลงรถอ่ะ
โอเค
ใครอ่ะแดงโ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตาล
เอ้าทำไมมันยิงไม่ได้อะกระสุนไม่ออก
มันติดคูลดาวน์ไงน้องมันติดคูลดาวน์ไงน้อง
นั่นโอเค
เฮ้ยอย่าหมุนโอ้
เที่ยงคืน
หมุนให้เขาไปยิง
ตีหนึ่งนะ
แม่งจะถึงอู่เลยนะจะเอารถไปซ่อม
ตีสอง ตีสาม ตีสี่ โอเคเล่น เช้า เช้า
จะมีเงินแดงเท่าไหร่เนี่ย
ถึงก็เอาเออ
นิดเดียวมั้งไม่แพงไม่เยอะเพิ่งเล่น
มันก็แบบเนี้ยจำก็คือ คุยกับใครก็แบบเนี้ยบอกแฟนคนนั้นแฟนคงแฟนเก่าตลอดเลย
เชื้อเพลิงที่ดี
อะไร
เลิกไปเลยน้องแกล้งเลิกไปเลย
อย่าเลิกอย่าเลิกเชื่อพี่อย่าเลิกเออ
เลิกไปเลยเชื่อกู
อย่าอย่าอย่า
มีท้ายปัญหาก็เกิดของคนคนเดิม ตัดปัญหาทิ้งตั้งแต่ต้นก็จบแล้ว
เฮ้ยใครมาวะเพิ่มอีกคนนึง
สีแดงผม
ไม่รู้อีกคนนึงวิ่งไปซ่อนอยู่คนนึงคันนั้นเหลือสามล้าน
ผมกลับไปนะหลอก อ้าวทำไมมองไม่ได้เงี้ย
ร้าย อุ้ยใครยิงกูอีกเนี่ย เฮ้ยเอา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 แล้วไม่ใส่น่าเกลียดอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่ายิงยากูดิเอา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 ให้กูเล่นโหยดากูขี่รถมาไกลนะเว้ยแต่ละรอบแบบมึงรู้ปะเนี่ยเฮีย
ยิงยางกูดิ อยู่ตรงไหนอะนะ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปช่วยอยู่อยู่ตรงไหนเจอละ
ตายแล้วไอ้เฮีย ใครวะเนี่ยไม่ใช่ทามเหรอขับตามสองสีดำเนี่ย
ไม่ใช่ เปิดมันมันมันไม่มีวอล ก็มันไม่มีไง
มันชอบมาลุมอ่ะจานนี้อ่ะ แม่งบัมแล้วก็ยิงให้เพื่อนยิงอ่ะ
อืมก็มันไม่มีก็ คุยในดิสมันไม่มีวอล อ้าว ในเมืองไม่มันไม่ใช่ในมันมันคอมมูมันไม่มีวอล ก็อยู่กับ นามน ที่มาเฟีย
ว่า นี่มึงเอากูเป็นตัวอ้างอย่างเงี้ย
เอ้าเขาถามว่าเล่นอยู่กับใครบ้าง
มึงเอากูอยู่อีกเมืองนึงมึงบอกว่ามึงเล่นอยู่กับกูมึงไม่บอกไปเลยว่าอยู่กับพี่นำมนด้วยก็มาดีก็
อ๋อ เอาแล้ว แล้วใครอ่ะ ผมก็บอกไปแล้วแต่เขาบอกว่าแล้วใครอีกใครอีก
กูยังอยู่คนละเมืองกับมึงอยู่
เอา ไม่เอาแล้วใครแล้วใครอีกคนอ่ะเราเราเล่นกันแค่สามคนเหรอ
จานแดงเนี่ยโอ้โห แม่งเอาเดี๋ยวพอมึงมีเรื่องอะไรปุ๊บไอ้เหี้ยกูคนผิดแน่นอนกูดูทรงละ
แป๊บหนึ่งอันหนึ่ง
สบายลูก
คือใครล่ะก็คนในดีส เฮ้ยเขาบอก ยังไง
แดงมันเหลือดังเดียวซ้ายหน้า
เฮ้ยแต่ยิงแล้วไม่เห็นตายเลย
ซ้ายหน้าหรือขวาหน้านี่แหละเขายิงสองหลังไปแล้วอ่ะ
กูเกิดเริ่มใจ
โอ้โหแม่งเกิดโนโดมอีกแล้วไอ้เฮีย
แม่งปิดล้อเหี้ย
มันมันแต่งแม็กได้ไหมเปลี่ยนแม็กดีกว่า
แต่งไม่ได้
เล่นแม็กแคบๆเล่นแม็กเล่นแม็กแม็กแม่งต้องเล่นแม็กแคบๆอ่ะเล่นหมดเนี้ย
แล้วถ้าเป็นเซิร์ฟหนึ่งมีอันอันนี้มันคนเยอะขนาดไหนอะ
เยอะ ก็เยอะอ่ะยี่สิบสิบกว่าคันนะ
ไม่ขยับเลย
แม่งมันเล่นปิดล้อเลยน่าเกลียดชิบหายเหี้ย
ไม่ได้ล้อไงไปยืนที่กำแพงเหรอ
เออ
เนี่ยผมก็โดนกับมันแบบนั้นแหละมันเอาตัวไปไถปูนอ่ะ
อยู่อยู่ตรงไหนกันนะพี่
ไม้หน่อยตรง
น้ำพุน้ำพุ
น้ำพุน้ำพุคันสีแดงปิดอยู่มันเหลือล้อหน้ามั้ง คาดว่า
ใช่มันเหลือมันเหลือมันเหลือล้อหน้าแหละเนี่ยใครอ่ะ
หน้าหน้าขวาหน้าขวา
สามสองใครอ่ะสามสองใครอ่ะเนี่ย
อ่ะสองอาจารย์สามสองอาจารย์
ไอ้เนี่ยยิงกับผมอยู่นี่นะ
ไอ้เหี้ยมันยิงคนเลยวะ
กำลังไปกำลังไปถึงแล้ว
กำลัง
ตามอยู่ปะ
อยู่อยู่น้ำพุ นี่ยิงคนแม่งเลยเฮียยิงนะ
มีคนมันมันตกใช่ไหมมันตายใช่ไหม
ยิงคนตายยิงคนตายอาจารย์ยิงแล้ว ไอ้เฮียแม่งเล่นปิดล้อน่าเกลียดเกินเลยฮะไม่ออกมาเลย
เนี่ยมันไล่ผมอยู่ในสามสองใครก็ไม่รู้เนี่ย
อาจารย์สามสองยิงให้ อาจารย์สามสองสีน้ำเงินเหมือนกันนะ
แล้วคันเนี้ยคันหน้าปะ
เออข้างหลังข้างหลังอยู่หลัง อาจารย์อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวละ
อ้าวไม่ได้เก่งนี่
ตามบ้าแม่
โอ้ยมันยิงยางผมแตก
มันไปทางทางไหนแล้วอะ เห็นละ
พับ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 กำลังวิ่งเข้าหลัดกลาง
โอเค
ตึกปูนตึกปูน
จานคันไหนอะ
เด้คันคันคันมัน
ทำมาชนกำแพงไงวะ
เออทำมาทำ
โอเคโอเค
แตกขซ้ายแตกซ้ายแตก เหลือขวาเหลือขวาหน้าขวา เหลือหน้าขวายิงคนเลยยิงคนเลยยิงคนเลย
ไม่
มาปิดล้อมยิงคนเลย
ไม่ ไม่ไม่ตายนะมัน
ยิงคนยิงคนซ้ำไปทำไมตาย
ทำไปทำไปทำ
ตายเหรอสี่นัดเหรอ
เอออาจารย์ยิงแล้ว
ปิดไมค์ฮะ
เดี๋ยวผมดักข้างบนดันผมดักข้างบนนะ ออกไปยังมันออกไปยัง
อย่างไกลละ ยิงซ้ายอะ
มีคนเลย
ยิงซ้ายหน้าเอ้ยขวาหน้าขวาหน้า
โอ้ปิดมุมอ่ะ
มันมามันมันมาอีกนะครับสามสอง
มามาสาม
มาช่วยเพื่อนแหละ
แล้วเธอไปต้อง
สามสองดำทีมมันนะ เอาเอาไอ้สามอย่างก่อนสุดท้ายละ
ไล่ตัวเดียวกันทำไล่ตัวนั้นมันตายแล้ว
ไอ้หน้าตายแล้วตายแล้วไปสามสองไปสามสอง
งั้นมันไล่สาม
สามสอง
สามสอง
สามสองอยู่ไหน
อยู่ อาการกำลังไปน้ำพุ
วนวนน้ำพุ
แตกหนึ่ง ไม่เห็น
อยู่นี่อยู่นี่อยู่หน้าพวก
ต้อมนะ มือทำคือตาย
รถใครอ่ะรับของเอาตาย
ไปถม
ไปซ่อมรถเลยนะมัน
เน้นลุมเน้นลุม
มันก็ลุ้ม มาละ
มันเล่นหมดหมดนี้ต้องลุมอย่างเดียวอ่ะ
มาละมาละหน้าพวก
อืม ไม่เอาห้าทุ่ม สี่ทุ่ม บอกว่าจะรถอ่ะ
หน้าซ้าย หลังซ้าย แล้วขวาด้านแล้วขวา
สวยซ่อมรถ มาแล้วข้างหน้า ข้างหน้ามาแล้วมัน หน้าหน้าแตกนะ ซ้ายแตกหมด เอ้ยขวาแตกหมดเหลือซ้าย
บนในบนใน
ขึ้นเนินเข้ามา เหลือยางเดียว
ออกมาไหนแล้วอะ
อยู่ตรงเหินลงไหลไอ้ตึกลงไหลตึกปูนลงไหล
ไปไกลยังอะ
ตาย ไม่มันมันจะไม่ได้คิวนะ ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยใคร
ผมผมผม
อ๋อตกใจ
โอ้สีเสื้อแบบนี้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังนะมัน
บอกให้บอกให้
ไม่รู้เพื่อนไม่ได้พูดยิงหมดละ
<laughs>
เดี๋ยวหน้าซ้ายสวย ซ่อมรถแป๊บ แตกกลาง
กูสิบเก้าเอง
เจอสามสองอยู่หน้ากระดาษกลาง
เก้าล้อค่าไปสี่
ผมฆ่าไปเก้า
ไอ้สี่เก้านี่มันก็ยิงกูไปสี่สิบแล้วไอ้สัตว์
เอาก็น้าฟรีอ่ะ
อย่าอย่า
เอาสามสองเอาสามสองเดี๋ยวขวาขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาหมดเลย
สามสอง วนออกทางไหนอะ
กูยิงคน
ตรงที่ซ่อมเหรอ
ระเบิดละระเบิดละ
ได้
ตายแล้วตายแล้ว เลขสวยอ่ะ
เอ้ยมาละสีส้ม
อ่ะ โอ้ย
หน้ามาแฟม
มันไม่มีเกียร์ให้ดู
วิ่งไปทางเหินเดอะริปเปอร์
กลับเลยกลับเลยกลับเลยเอ้ยเออเดี๋ยวยังอยู่เสียหลัก
วนมันวนมันวนมันวน
รถไหน
คว่ำคว่ำคว่ำ
สวย
ตายอะดิโง่
ไอที่ซ่อมรถ
ไล่แดนแดง กำลังเข้าไป
เหลือยางหลังขวา
หลังขวา
ยางยางเดียว สวย
สวย มาแล้วข้างนอกข้างนอกมาปะข้างนอกมาคนนึงใครปะเพื่อนปะวะ
ผมซ่อมผมซ่อม
อ๋อเอ้ยใครเนี่ย
ไม่ใช่แล้วใครซ่อมไอ้เหี้ยนี่ไงแปลกๆตัวแปลกนี่ตัวแปลกคันนี้ตัวแปลกคันนี้
น้าน้าอีกแล้วผมตาย เอือ
พยายามยิงอยู่ทามกูพยายามขัดให้อยู่
สวย
ฮัลโหล
เอ้ยรู้สึกข้างหน้าได้เสียงปืนปะอะไรละ
นี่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 ตรงนี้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 นี่
ตอนนั้น ตอนนั้นใช่ไหม
สีดำ
โอ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลยนะมัน
เสียเงินเสียเงินใครเสียเงินใครเสียเงินใคร
เสียงมัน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  เอาน้ำเงินก่อนก็ได้
อ๋อ
สวย แล้วเอาสีข้างหลัง
เขาโหลดเอาเขาจะโหลดเอาเอาวีแต่ผม
แล้วคันดำนี่คันดำ
คันน้ำมันคันน้ำมัน
ไม่ได้เล่น คือ โอเค
อย่าด้านหลังแตกแล้วจาน เดี๋ยวฝั่งเดี๋ยวฝั่งเดี๋ยวฝั่ง
ซ้ายซ้ายซ้ายหน้า ซ้ายหน้าซ้ายหน้า
รักษาก่อน จำไม่ได้
ตาย
หา เดี๋ยวแคปแชทให้นะ
สีเขียวใคร
เดี๋ยวแคปแชท
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวใครไม่ใช่ไอ้ไทม์ไทม์สีเขียวไทม์วะเนี่ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมซ่อมก่อน ผมหายสาม
ซ่อมเลยไม่ซ่อมเลย ได้แล้วมาเทรดหน่อยนะ ล้อมอยู่ล้อมอยู่
ใช่
ก็มันเป็นรหัสเกมเธอมันก็ต้องเข้า
มาผมเสร็จแล้ว
มันเป็นรหัสเกมก็ต้องเขียนมาเข้ารหัส เกม
หลังขวาแตกแล้วนะมันอะ
เธอเข้าใจว่ามันต้องเข้าแล้วกดเข้าเกมแล้วก็เขาก็นั่งเล่นเกมเลย
ขวาแตกหมดเลยซ้าย
เขาไม่ได้ออกมา
เดี๋ยวซ้ายหน้า แตก ซ่อมรถแป๊บ น่าเกลียดเกิน
เนี่ยเลยฟังเลยฟังเลยซ้ายเลยซ้ายเลยซ้าย
จำรหัสไม่ได้อะดิ
เอ้ยเลยมาซ่อมเสร็จแล้วมั้งน่ะ
มันเป็นรหัสไอ้นี่ไง
โอ้เกิดโคตรไกลเลยเฮีย
ของเธอถ้าแบบถ้าเธอกดรหัสอยู่แล้วเธอเปลี่ยนรหัสมันเข้าให้เลยไหมไม่ได้ใส่รหัส
ตายมันตายมันตาย
เธอเปลี่ยนรหัสไปอีกรหัสหนึ่งของเธออะมัน
ไม่เท่าไหร่หรอกโด
ใส่รหัส
มันเก้าคนแล้วเว้ย
โอ้ไหว
ไอ้เหี้ยมันด่ากูด้วยไอ้เหี้ย
น่าว่าอะไร
มันอะไรอะไรกูกูเนี่ยกูฟังไม่ทันเหมือนกัน อ่อนไอ้เหี้ย
บัฟด้วยเลยเกิด
มาพูดว่าเดี๋ยวเจอแก๊งกูหรืออะไรแหละสักอย่าง
คน เย้ว่าแก๊งมาลงรถเฉย
เออมาเลยฮะ
เอาแก๊งมาขับรถเล่นซะกัน
มาเลยพวกมึงอาจจะเก่งไม้นะเว้ยเก่งไม้เก่งมีดเปลี่ยนไปสนามแต่กูเก่งปืนแค่นั้นแหละ
อืม
เฮ้ยเป็นไง
กูนึกว่าจะพูดว่าพวกมึงจะเก่งอะไรก็ได้แต่กูเก่งแต่ปาก เอ้าเงียบกริบเลยเหรอจังหวะเมื่อกี้กูเงียบกริบเลยเหรอ
ยิงอยู่แป๊บนึงเมมอยู่
เดี๋ยวแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าหน้าตา
แม่เพียงจำได้เลยว่าพวกมึงสองคนไม่
เรือไหนอะเรือไหนเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอดแน่
เรือซ้ายเรือซ้าย
ขวาหลัง ซ้ายหลังซ้ายหลัง
มันเป็นปิดยางอ่ะฉันต้องดักกับผมคนละทางอ่ะฉัน
อ่าได้
หาไง
เรือหลังจริงปะเนี่ย
หลังหลังหลังซ้ายหลังซ้าย
ไม่
นี่ไง สีเขียวมาสีเขียวมา ผมไม่ไหนจะซ่อมรถ
รายละเอียดส่วนตัว
นะครับ
ตอนนี้อยู่หน้าน้ำพุละมันอยู่สองตัว ใครสีส้ม
สีแดงนี่
ใครสีส้ม
ผมผม
อ่าสีส้มอ่าโอเคสีแดงจานสีแดงจาน
ผมผม ผม นี่สีสีขาว
อยู่หลังภาคสอนอ
เอาสีขาวก่อน
ไม่ใช่น้อง
พนักหลังสอนอ
เหลือซ้ายเอ้ยเหลือขวาหมดสีไอ้สีสีเทาเหลือขวายิงสีขาวสี
ยังไม่เสร็จครับ
ได้ เพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยมันผมพยายามปิด
สีเขียวใช่ไหมสีเขียวไหมโอเค
ใช่ใช่สีเขียว
รอฮะ
ฮะ
ผมเหลือสองหน้าผมเหลือสองเหลือสองเหลือสองอยู่ เหลือสามเหลือหนึ่งละ
มันลุมมันลุมมันลุม
ซวยเปิดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง กูยังไหว กูออก
ก็เหลือสีเขียวเหลือหน้านะเหลือหน้า
นะ แต่รถขับยาก
ก็ตอน
สีเขียวเหลือหน้าซ้าย
ตอนเล่น FiveM รหัสนี้เขาไม่ได้เล่นนานกัน
โอ้กูยิงยางแต่กูตายเองไอ้เหี้ย
เขาเข้ามาก็ก็แค่เข้าแค่ในเฟซอะ แชทไม่ได้เข้า ไม่ทักแชท มันเป็นรหัสเกม เธอลองไปเข้า R R R V
ไอ้อะ
มาแล้วมาแล้วเจอแล้ว
ใช่ผมนะจ๊ะผมไม่เจอใคร
ไม่ไม่อยู่ตรงโรงพยาบาลแซม
ไม่ไว้ใจอะไรกันเลย
ตรงน้ำพุเจอแล้วสองคน
เขาทำอะไรอะ ไม่ได้ไปไม่ได้แต่แก
เดี๋ยวอยู่แลนด์คาสิโนตอนเนี้ยเจอ
อยู่ตรงหน้าน้ำพุแถวๆน้ำพุ
ใครใคร ใครไม่รู้มึงผมเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนใครไม่รู้เนี่ย
ตายหนึ่ง
เนี่ยสีขาวใครไม่รู้เนี่ย
ตายหนึ่งไม่ใช่ตายไม่ใช่ตายตายแข่งกับสีเขียวอยู่
ผมผมนะผมผมผม ผม
สีเขียวเหลือหน้าซ้ายเหลือขวา
ผม ผม
ใครเนี่ย
ผม
มึงไม่พูดแต่แรกเลยเหี้ย
ผมพูดผมมาสิบกว่ารอบแล้วนะ
โอ้โห จะได้ยินไหมล่ะไทม์
<laughs>
แม่ง ก็ให้ปล่อยให้กูยิงอยู่ได้
ตายหมด
ยิงกันเอง
นะไม่ยิงอย่างเดียว
แม่งเปลี่ยนมึงคุยโทรศัพท์กูคิดว่ามันเป็นมึงไอ้เหี้ย ผมไล่ตัวหนึ่งคาสิโนแล้วเจอไอ้ไทม์วิ่งมาอยู่น้ำพุแหละโซนน้ำพุเลยพวกเราอะยึด
อันแดงอยู่ตรงไหนอะ
เอ้ยกูโดนน้ำพุแล้วเนี่ย
น้ำพุเป็นหลัก
สีดำข้างหน้า
กำลังไปจะถึงแล้ว
แตก ใครแตกใครแตก
โอ้โห โดนโดนข้างหลังอะดิ ผมเล็งไอ้ตัวนี้อยู่อะแล้วผมโดนข้างหลังแม่งยิงต่อแต่มันไอ้ไอ้ไอ้ข้างในหมดแล้วนะข้างในตามหมดแล้วแต่ยางอะ
เอออยู่ข้างนอกอยู่ จ้าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ไอ้ตัวไอ้ตัว ตัวนอกผมไม่รู้เหลืออย่างเท่าไหร่ เกิดแลน้ำตาลตรงโรงพยาบาลอะโรงพยาบาลสนามกอล์ฟ
ไม่ผมยิงยิงตัวมันมันไม่ตายเลย
เออเมื่อกี้กูพยายามยิงตัวไอเวนนั่นแหละ
มาดิมึงก็อยู่กับกูแบบเป็นเนี่ย ไหว ได้ มันเหลือหน้า
ถึงแล้วถึงแล้ว
มาดิ มึงก็มา
เอาไอ้เหี้ยผิดซอย
ตาย